สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ผมจะมาดูหนังโกยเถอะโยม ดูด้วยกันนะ ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรวันนี้ก็เลยอยากดูหนัง มาดูด้วยกันวันนี้ผมมีนี่ด้วย นี่ ป๊อปคอร์น <laughs> แบบทั้งใหญ่เลยอะ ดูโกยเถอะโยมกันทุกคน วันหยุด ไม่ใช่วันหยุดดิ หยุดทุกวันนะฮะ ดูหนังกันดีกว่า อร่อยจริง ผมชอบจริง ผมชอบมากเลย อันนี้รสชีสนะฮะ อันนี้ชื่อรสว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ เคยดูตอนเด็กนะฮะ โอ้ยกินป๊อปคอร์นไม่ลงเลย อ๋อ เคยดูที่วัดนะฮะ เมื่อก่อนมันจะมีวัด มาฉายตามวัดตอนเด็ก โตมายังไม่ได้ดูเลยนะฮะ กลับมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ใครเคยดูบ้าง จะหมดไหมทุกคนว่าจะหมดไหม รสนี้มันอร่อยแปลกๆอะทุกคน เนี่ย สีเขียวเนี่ย เขาเรียกว่ารสอะไรนะ
มึงอะไปบอกมันด้วยนะ ว่ากูอะไม่กลัวมันหรอก เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ถ้ากู
จำชื่อรสไม่ได้แล้วครับ ของเมเจอร์นะ
ไม่เหมือนคนอื่นนะเว้ย กูว่าคนอื่นอะไม่เหมือนมึงมากกว่า
<laughs> จำได้ว่าตอนเด็กกลัวมากเลยนะครับ ผมเลยไม่ดู ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่นะฮะ
เอ้า ไอ้หนู มาเรื่องอะไร บ้านช่องไม่กลับ เฮ้ยมึงรู้เปล่า คนเมาอย่างกู
โอ้ หาป๊อปคอร์นมากินด้วยกันครับทุกคน
ไปแค่สองคนไง ต้องกลัวอะไรหรอก เธอกูไว้ใจ
แจ๊ดยังหนุ่มๆอยู่เลยอะ <laughs>
แค่นี้นะ บอกให้ไว้โรลเลอร์ ไม่มีคนอยู่แถวเนี้ย ผีสิบ้า ชวนกูคุยอยู่นั่นแหละ จะไม่ชวนคุยกูไปถึงไหนแล้วเนี่ย เอาไป
มีย้อนสอนด้วย ไม่น่าหมดเนี่ยป๊อปคอร์น
ใช่ แกเฮีย
หมดก็เก่งแล้วเนี่ย
เข้ามาในบ้านตัวหนึ่ง กูเลยสอยซะ
เจริญละกู แดกเฮียเขาแล้ว
หนังตลกมากกว่าแหละ ทำไมตอนเด็กกลัววะ ตอนเด็กมีใครกลัวปะหนังเรื่องนี้
มึงก็เกินไปอีต่อย
มึงไม่ต้องเสือกเลยนะไอ้แป๊ะยิ้ม
นั่นกูว่าแล้ว
กูถามว่ามึงจะกลับไหมฮะ
ขนาดกูเตะเพื่อนกูยังไม่กลัวกูอีกเหรอ
สดต่อเฉยเลย แซ่บ แซ่บคัก คนทั้งหมู่บ้านเขาเห็นกันหมดนะฮะ หนังปีไหนนะจำไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้ดูปีด้วยดิ หนังปีไหนเนี่ย ไม่ขึ้นปีให้ด้วย ผมดูใน Netflix นะครับ ผม รีบเลือกรีบมาดูเลย คอนเทนต์วันนี้ชิวๆฮะ ผมเคี้ยวเสียงดังไหม ถ้าเคี้ยวเสียงดังขอโทษนะครับ แต่ว่าอยู่คนเดียวเนาะ ไม่เป็นไรเลย ขาดน้ำอ่ะ อยากกินโค้กจัง
หาหลวลำไส้ใหญ่
เดี๋ยวผมไปเอาโค้กก่อนนะ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน
อันนั้นไง
ได้โค้กด้วยอุ้ย ไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิ นี่ต้องโชว์อย่างนี้นะครับ โคล่า ไม่ใช่ ว้าเป็นไง เสียง
น้ำก็ไม่มี อยากจะร้องไห้ด้วย
โอ้ซ่าๆเลยฮะ สลบทั้งคน ทั้งคนทั้งผี
ผมสองคนขอนอนด้วยครับ
กุฏิเณรก็มีทำไมไม่นอนล่ะ
ผมนอนไม่หลับครับ มันดึงขาผมทั้งคืนเลย
ผีเหรอ
ไอ้จิ๋วครับ
<laughs>
ว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วนะเว้ย ก็นั่นน่ะสิ
ทางบ้านไม่เป็นอันกินอันนอนนะ แล้วพวกเราจะเอายังไงกันดีเนี่ย
ว่าแบบนี้ดีกว่า
ฉากเด็ดน้าค่อมนะครับ
ร้านมึงอะมีอะไรน่าแดกมั่ง
ราคาทุกอย่างนะครับ
แดกกับใคร
มึงไปเอาเบียร์
เฮ้ย เย็น
เก่งนะ
ฉากในตำนานนะครับทุกคน
ใส่น้ำแข็ง เย็นแน่แน่ มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถอะนะเว้ย วาระ
<laughs> แค่เห็นหน้าก็จะขำแล้วอ่ะน้าค่อม
ลาดลีครับ เอ้า เด็กลาดลีเหรอ แล้วทำไมไม่บอก คนบ้านเดียวกัน เอ้าคนละครึ่ง
ฉี่ตัวเอง
แล้วทำไมไม่บอกว่า
คนละ
อยู่ลาดลี
<laughs> วาระสุดท้าย วาระสุดท้ายของพวกมึง <laughs> มาถึงแล้ว
อยู่อำเภออะไร โพลาม
ฮะ แล้วมึงเรียนที่ไหน
โพธาครับ
เฮ้ยมึงเรียนโรงเรียนเดียวกูเลยนะเนี่ย แล้วทำไมไม่บอกว่ามึงเรียนโรงเรียนโพธาหมดแก้ว ทีหลังบอกสิว่า เรียนอยู่โพธา ศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกัน ปึ๊ก
ก็โบราณนะมึงไปถามชาวบ้านเลยนะมึงไอ้เหี้ย โอ้โห กูก็ฟัง
เฮ้ยนี่ถึงบ้านกูละ ส่วนมึงอะ ระวังนะเว้ย
ระวังอะไรของมึง อ๋อ ที่ชาวบ้านเขากลัวกันน่ะเหรอ
นั่นแหละ
ทุย เป็นกันทั้งตลาด ไม่กลัวอะไรว่าของผี มีที่ไหนมาให้มาหลอกกูทีเถอะเป็นผีเด็กนะกูจะเตะให้คว่ำเลย เป็นผีผู้หญิงด้วย จะปั้มทั้งเมียแม่งเลย
ผมจำ ฉากของน้าค่อมได้นะครับหนังเรื่องนี้
เดี๋ยวผี
น้าค่อมนี่ MVP ทุกเรื่องมะ
ว่างมาช่วยมาลองไว้
หนังเรื่องไหนที่มีน้าค่อมนะผมตามดูเลยนะครับ ผมชอบมาก แต่ตอนนี้แก เสียแล้ว <laughs> น่าเสียดายนะครับ อยากดูหนังแกอีกนะครับอยากให้แกแสดงหนังแต่แกไม่อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรแกแสดงหนังหลายเรื่องที่ดีทุกเรื่องเลยผมดูนะครับ แต่อาจจะมีบางเรื่องที่ตกหล่นไม่ได้ดูบ้าง ผีผู้หญิง
เปิดมีมันอย่างนั้นแหละ
เอาจะได้กินไหมเนี่ย อืม ยากเลย เต็มหัวดิ <laughs> เต็ม <laughs> เต็มหัว ก็ดี <laughs> จบแล้ว กี่ชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงกว่า ชั่วโมง30โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว ไปนอนพักก่อนนะครับ เหนื่อยมากครับ แต่ว่าตลกดีนะ หนังเรื่องนี้ตลกดี แต่ว่าตอนเด็กกลัวมากเลย สำหรับใครชอบคลิปแนวนี้มาดูหนังด้วยกันนะครับ ก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมทำอีกนะครับ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ก็ไม่มีอะไรทำก็แค่อยากดูหนังด้วยกัน พอดีว่ามีป๊อปคอร์นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆเลยนะครับ แค่คุณกดติดตาม ผมก็มีกำลังใจทำต่อแล้วสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับ